ดาวพลูโตในความรู้สึกก็เป็นอะไรที่แบบหลุดวงโคจรไปแล้ว กลายเป็นจากที่เคย วงโคจรมาด้วยกันก็หลุดออกไปแล้ว
เหมือนเป็นสัญลักษณ์อีกแบบหนึ่งในอีกแง่หนึ่งเพื่อนที่หายไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลุดจากวงโคจรไปไม่ได้โดนนับอยู่ในชีวิตเราด้วย
กระดาษโน้ตส่งคำทักทายและความคิดถึง ส่วนหนึ่งของความในใจที่ชาวพลูโตเนียนหวังให้อดีตดาวเคราะห์ดวงจิ๋วรับรู้ได้แม้จะอยู่แสนไกล เป็นกิจกรรมสนุกสนุกต้อนรับวาระสำคัญ ที่คนทั่วโลกได้ชมภาพถ่ายระยะใกล้ของดาวพลูโตเป็นครั้งแรก หลังรอคอยให้ยานนิวฮอไรซันเคลื่อนที่เข้าใกล้ดาวดวงนี้มานานเกือบ10 ปีเต็ม นี่เป็นการรวมตัวเฉพาะกิจของกลุ่มพลูโตเนียนชาวไทย โดยมีไฮไลท์อยู่ที่การชมหนังสารคดีเกี่ยวกับดาวพลูโตและยานสำรวจนิวฮอไรซัน จุดเริ่มต้นของชาวพลูโตเนียนมาจากกระแสของกระทู้ดัง เคยมีดาวพลูโตของตัวเองกันหรือเปล่าครับ เปรียบดาวพลูโตที่ถูกตัดออกจากระบบสุริยะว่าไม่ต่างจากคนที่ถูกหลงลืมและถูกมองข้าม การเปรียบเปรยข้อเท็จจริงทางดาราศาสตร์กับความรู้สึกทางใจมนุษย์ได้อย่างมีแง่คิด กลายเป็นที่พูดถึงบนโลกออนไลน์ จนเกิดเพจพลูโตเนียน พื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้สึกต่อคำว่าดาวพลูโต อย่างพัชระสิงห์เรืองที่มีผลงานแด่ความรักที่ไร้ความทรงจำตีความดาวพลูโตในมุมมองของตัวเอง
ดาวพลูโตก็คือเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่แบบว่าโดนแบบว่า ตัดขาดออกจากระบบสุริไม่ใช่สุริดาวเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมาถึง ในจุดนี้ก็คือแบบว่ามันคงแสดงอารมณ์ความเป็น feeling ที่แบบว่าการโดนลดความสำคัญทางที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เหมือนว่าเราอะเอาตัวเราไปคิดแทนดาวพลูโตอะไรเงี้ยความจริงดาวพลูโตมันอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้ แต่ว่าแค่แบบ แค่เราที่แบบว่าที่ทำงานอะไรเงี้ยมาแบบเฮ้ยทำไมต้องโดนอะไรแบบนี้
ว่า ดาวพลูโตเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลแล้วเพราะว่าเขาอยู่ห่างไกลจนเกินไปจนไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้
สถานะของดาวพลูโตที่ถูกลดเหลือเพียงดาวเคราะห์แคระทำให้ศิลปินชาวไทยเล่นความหมายของดาวพลูโตเพื่อสื่อถึงความโดดเดี่ยว ทั้งเพลงพลูโตที่รักของ Slot Machine เปรียบดาวพลูโตที่ถูกทอดทิ้งเพียงเพราะอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ เช่นเดียวกับ 134340 ของวง The Photo Sticker Machine ที่นำเลขที่ของดาวพลูโตมาแต่งเป็นชื่อเพลง หลังดาวพลูโตถูกถอดออกจากระบบสุริยะและยังไม่มีชื่อเรียกในขณะนั้น แม้ดาวพลูโตอาจเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่เพียงลำพัง หากในมุมมองของผู้จัดงาน ดาวพลูโตยังสื่อถึงความหมายในแง่บวก คือการเห็นคุณค่าของคนรอบข้างผู้มีความสำคัญ ซึ่งความโรแมนติกนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ เพราะมีการค้นพบบริเวณของดาวพลูโตที่มีรูปร่างคล้ายกับรูปหัวใจขนาดยักษ์พอดีค่ะ
ก็คือแบบว่าอยากให้แบบดูแลคนข้างๆให้ดีที่สุดจะได้ไม่ต้องแบบมีพลูโตเพิ่มอีกสักดวงหนึ่งในชีวิตคิดว่า
ส่วนสำหรับผมอะครับสำหรับผม ถ้าพูดถึงเรื่องพลูโตก็คือมันคงดีนะเพราะว่าพอเรามาเล่าเรื่องแล้วเรามารู้เรื่องที่เราแบบมันน่าสนใจและเรื่องที่ดีเนี่ยอย่างน้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้คนเนี่ยรู้จักพลูโตมากขึ้นรู้จักว่าใครนะเป็นคนค้นพบซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่พลูโตหรอกที่สำคัญดวงดาวอื่นมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าค้นหามากมายแต่แค่ตอนนี้มันพลูโตมันดันมีประเด็นในการที่ถูกทิ้งอะไรพวกนี้มาแล้วมันสามารถโยงให้เข้ากับเรื่องใกล้ตัวของเราได้
รู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่แบบสนิทสนิทด้วยกันแบบเพิ่งเจอกันใหม่ๆอาทิตย์เดียว ก็สนิทกันได้วันหนึ่งเขาอาจจะหายไปไหนตอนไหนไม่รู้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นแฟนที่แบบ รักกันมาดีมันดีกันมากอยู่ในวงโคจรกันมาแบบสุดๆแต่ว่ากลับเป็นวันหนึ่งที่ อยู่ดีมันก็จะหลุดออกไปได้ครับ กลายเป็นว่าเรื่องปกติมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดา เราก็ไปอยู่วงโคจรอื่นก็ได้
ในวันนี้อาจเป็นเพียงงานเล็กๆ เน้นการพบปะพูดคุย หากชาวพลูโตเนียนยังเตรียมจัดงานใหญ่ในเดือนหน้า รวบรวมศิลปิน นักร้อง ช่างภาพอิสระหลายชีวิต สร้างผลงานศิลปะ สื่อความหมายของดาวพลูโตตามความถนัดและไม่จำกัดแนวคิดค่ะ